สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ G สามหนึ่งศูนย์ GS ครับ รถคันนี้ครับจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เลขไมล์หลักพันเท่านั้นครับ เพียง สี่พัน กิโลเมตรแท้นะครับ สภาพเหมือนใหม่ ป้ายแดงจะสวยแค่ไหนนะครับ มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ มาดูเลยครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวไมล์เนี่ยจะค่อนข้าง delay นิดนึงนะครับ รอกันเรียกว่าเกือบ สิบ วินาทีเลย นี่ครับ นี่ครับ สี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ คันนี้หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวย ตุ๊กตาแฮนด์เดิม แฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอย ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไม้แฮนด์เดิม มือคลัตช์ครับ รวมถึงมือเบรกครับ เป็นของเดิมครับ ไม่มีคด ไม่มีงอครับ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดครอบถังเดิมครับ เป็นสีเดิมจากโรงงาน ฝาถังน้ำมันสวยครับ ไม่มีรอยนะครับ สติ๊กเกอร์กันถังก็มีมาให้ด้วยครับ เบาะนั่งนะครับ เป็นหนังเดิม ไม่มีขาด ไม่มีรูครับ ไฟลิ่งด้านท้ายสวยครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะแตกร้าวนะครับ นี่ครับ แหลกด้านหลังสวยครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับ ด้านหน้าครับ นี่ เป็นชิวหน้าเดิมนะครับ แล้วก็นี่ครับ โคมไฟหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยหินนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงาแตกร้าว ปากนกเดิมครับ ไม่มีรอยบังโคลนหน้าเดิมเช่นเดียวกันครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะฮะ ยางหน้าหลังนะครับ นี่ยางด้านหน้าเบิกใหม่นะครับ ขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ มาดูครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะครับ คันนี้ครับมาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับ แล้วก็ชุดอกล่างเดิมครับ สวยๆใสๆครับ ไม่มีบุบกระแทก ไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องครับฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้ม แล้วก็ล้มแปะเป็นสีเดิมนะฮะ ยางพักเท้าเดิมนะครับ ยางเต็มนะฮะ ท้ายเบรกหลังครับ ไม่มีคด ไม่มีงอนะฮะ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิม จะฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย สตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่งเป็นไง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว ล็อกเครื่องยนต์นิ่งครับไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างครับจานเบรกด้านหลังครับก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับแล้วก็นี่ครับยางด้านหลังครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับเต็มๆแบบนี้ สี่พัน กิโลเมตรแท้นะครับ บังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับทะเบียนสวยด้วยเก้าหกเก้านะฮะ ฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างพักเท้าฝั่งซ้ายครับนี่ครับยางเต็มๆแบบนี้คันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอนะครับแกนเครื่องฝั่งซ้ายเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ นะครับหน้าเครื่องคันนี้ครับนี่ฮะแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะอันนี้ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าครับก็เป็นแค่รอยครับเพราะนี่คือ สี่พัน กิโลเมตรแท้ครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า BMW ครับ จี สาม หนึ่ง ศูนย์ GS ปี สิบแปด คันนี้ครับ สี่พัน กิโลเมตรแท้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีแบบนี้การันตีเลขไมล์แท้นะครับต้องคุณต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ Thunderbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ